เย็ดเย็ดเย็ดตารุดว่ามือซ้ายพันโต
ฮ่า ว้ากูหวั่นว่ากูหวั่นว่าเหี้ยเทสมือซ้ายกูหวั่นว่า น้องสลุดเบาๆกับพี่หน่อยนะครับ
เล่นในคอมได้ปะ
มือซ้ายมือซ้ายหนึ่งหัวนะหนึ่งหัวเขาได้เข้า
หนึ่งสัวอะไรครับแฟงเงียบปากดิเหี้ยกูไม่อยากได้ยินเสียงไก่วะ
พ่อ อะไรหมูคอดำมาเปล่าคุโรบุตะ
เออไอหมูคอดำส่วนไอ้มิกไก่
ฮะกูเหรอ
<laughs> หากูเลย
ฮะ
หากูเลย
ข้ามาพ่อเฮ้ย
ตลกวะ หากูเลย
อย่างหามึงอ่ะ
เออรู้ตัวกู
โอ้ยตายแล้วเหรอเนี่ยจะมาเทสมือซ้ายน้องสลุดนัดเดียวพอตายแล้วเหรอ ชิวจัง
เฮียกูก็เชียร์มัน
น้องนัดเดียวยิงตั้งสองนัด
อะไรครับ อะไรครับมึงโง่เปล่ายิงสองนัดอะไร ยิงสองนัดอะไรครับ
หมายถึงว่าสองนัด แล้วก็ตอนแรกพี่ยิงแต่พี่ยิงไม่โดนไง
ยิงอะไรครับ
ไอตอนที่อยู่พี่อยู่ตรงบันไดไง
เอาเหรอเออว่ะสองนัดว่ะโทษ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  อะไรวะกิ่งแค่นี้กูยังไม่คมพออีกเหรอฮะ
เนี่ย เย็ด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 
ขอของตัวนี้เดียวเฉียบคมเลยพี่พี่บาพี่หัวแคนสุดหล่อ
เออ โอ้โหสุดยอดแวนน้องชาย
เย็ดเฮียอวยด้วยว่ะเฮียมันก็รู้มันบ้ายอ
อ่ะอ่ะ
ควาย
ฮะ
บายอแต่เขาก็ไม่ได้เหมือนมึงนี่สิบศูนย์สิบเอ็ดศูนย์นี่นี่ควาย
ฮะ อะไร เฮ้ยเฮียมันปากดีกันไปแล้วว่าแม่ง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 
ไอ้กิ่งแม่งขัดกูไอ้อ่ะแม่กูจะแอคหนึ่งเม็ดเลยมึงจะขัดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ มีปัญญายิงไหมว่าแบบกูอะ
เอออยากเข้าไปดูแล้วก็
ก็จะได้รู้ไงว่าผมไม่อวยผมอวยเฉพาะที่มันน่าอวยควาย
โอ้ยเงียบปากเลย
ความจริง
มาดีครับ มาดีครับ มาดีครับเฮ้ยเฮียไอ้วอลไม่ติดเกือบตาย ไอ้รุดมันโค้มไอ้รุดมันโค้มไอ้รุดมันโค้มมันจะเทสมือซ้าย
เราดูสเต็ปดิงพร้อมนั่งดีกว่า
ทำไมหรอครับ เฮีย นะครับ
มือขวาชักเว้าอะ
เฮ้ย
ผมอยากเทสเป็นลูกพี่พี่ว่ะ
ว้าว
พี่ว่า
โอ้กระสุนหมดดีกว่าไอ้รู้ตัวกูจะแตก
เฮีย เทสเป็นลูกพี่ว่ะ
พี่ว่า
อะไรครับ
ผมอยากเทสเป็นลูกพี่อ่ะ
ลูกพี่แม่มึงอะมีปัญญาเล่นนะเปล่าจะเป็นลูกพี่กูไอ้ควายสวะ
<laughs>
เฮียจะเทสเป็นลูกพี่
ว่าเดือนเดือนหน้าเดือน เดือนหน้าอยากเทสมือขวาว่ะอยากเดือนหน้าอยากเทสมือขวา
เออมาดีกูเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า
กูต้องรื้อฟื้นอีกไอ้สัตว์เอ้ย
มือขวาซอยซอยว่าวอะไรเงี้ย
สวยว่าวโอ้
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนโทษทีไม่เป็นดีกว่า
พูด
มือมือซ้ายล้างตูดมือมือมือขวาเก็บน้ำมัน
เป็นปากเค็มด้วยว่ะ
เฮ้ยเงียบปากดิ ไอ้รุดมันตึงนะ เฮ้ยเฮียมันนั่งพอดีเลยไม่เข้าหัว แป๊บนึงปั๊มยาก่อนน้องชายโหตึงว่ะตึงว่ะมือซ้ายตึงว่ะ
แต่ถ้ายิงหัวครึ่งตัวเอาวะ
ลองมาผมว่าล่ะมาเถอะพี่วาลองผมว่าล่ะผมชนะพี่บังมาแล้ว
อะไรครับแป๊บนึงครับ
ฮะมึงชนะกูตอนไหนวะไอ้คิว
ตาย เฮ้ยไม่เข้าเช็ดตาย
มึงชนะกูตอนไหนวะห้องใหญ่ก็แพ้กู
เอ้ยตายแล้วเหรอ
ห้องหนึ่งก็แพ้กู
จะมาเทสมือซ้ายเหรอตายแล้วไว้ต้องลุ้น
เวอร์
สลูดเอาหน่อยเว้ยสลูด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ฟุกแน่ๆเลยพี่ว่ามันมีอะไรแปลก
ฟุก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 
ห้องใหญ่พี่เปิดก่อน
ๆเออใช่ใช่ใช่ฟุกฟุกฟุกพี่ว่ามีอะไรแปลกๆไอ้เหี้ย
ห้องใหญ่ผมยังไม่ผมยังไม่ได้ยิงพี่เลยพี่เปิดแล้ว
แม่งสะบัดไปมั่วๆโดนเฉยหรือว่าแม่ง
มั่วแม่มึงดิโอ้
ลองแล้วคิวเอ้ยคิวเอ้ย
ร้องกูมั่ว ไอไอไอคนที่แบบว่าโดนศูนย์สิบเอ็ดมึงมึงไม่มีปัญญายิงหรอกมึงเลยเลยคิดว่ามั่วมึงเป็นเด็กเบเบบิดแบบแรงแรงแบบเขาเรียกอะไรแรงบอลนะเพิ่งเกิดเด็กน้อยเพิ่งเกิดอ่ะ
ฮะพี่บังโดนศูนย์สิบเอ็ดเหรอ
ไอ้มิกครับ
ไอ้มิกไอ้มิกไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยไอ้บางบอกรีบเอาตัวรอดก่อนไอ้มิก
เหี้ยบางไอ้สัตว์
แล้วมันไม่ใช่กูนะเอ้า
ฮะกูเหรอ
ก็ตัวมึงไม่ใช่กู ฮะกูเหรอ
ฮะกูเหรอ
ไอ้พวกมึงเงียบปากดิเฮ้ยแล้วมึงมึงก็ตึงหนึ่งกันไป
มาตรงนี้นะครับน้องชาย เอาหน่อยน้องชายห้าหัวเอง
เวลานะ
ไอ้หกหัวเอง
พี่บังแอคคอมยังแพ้ผม
เฮ้ยแรกแรก
อุ้ยเชี่ยกดไอ้ว่าไม่ติด
แรก
เว้ย
โอ้โห
ฮะ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่เลย
เชี่ย หัวเกือบแตก
ห้องเรื่องวะ
บอกไว้ก่อนนะครับน้องรุดน้อง
ห้องใหญ่อะห้องใหญ่
น้องรุดมันน้องรุดมันคมอยู่แล้วนะครับ
ไอห้องห้องใหญ่อะห้องใหญ่กูเล่นคอมไม่สัตว์แต่ห้องหนึ่งหนึ่งอะกูเล่นโทรศัพท์กูเพิ่งฝึกแต่มึงแพ้กูคิวเอ้ย
โอ้โห เอ้ยผมว่าเลยเฉยเลย
โทษทีน้องชายพี่อินไม่หน่อย
ตาเดียวเอง แบบผมว่า
ซื้อเขียนให้พอดี
ผมว่าผมลากหัวไงตอนแรกผมอัพไปเฉยแหละผม
โอ้
จะตายไปนานแล้ว
ไม่มีเลือดแล้วน้องชายมีเลือดปะ
ปากหูคากู
อ๋อโทษโทษโทษขอเลือดหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นะ
มาเอาเลย
เทแคนจะเทแคนอ่ะแคน
ว่าเฮ้ย
เทสวาโลกอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเลย
แล้วบอกว่าเอาของ
นัดเดียวจอห์นวิกโอ้โหแม่งไม่ออกมา
พี่บังมามาเท
โอ้โห
เฮ้ย
หัวแคนไก่
สร้างเลย
ฮะ เจนมึงก็สร้างสิวะ
เอ้า
ขอบคุณครับปั๊มยาครับ
สร้าง
ไอ้เหี้ยรุดมันตึงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
อะไรผมยังไม่
แต่พี่ยังไม่ได้จับลูกซองนะรุด
เพื่อนพี่บัง
เพื่อนเองเต็มมากเพื่อนมึงเต็มมากรับไม่ได้พี่รับไม่ได้เพื่อนเองเต็ม
พี่บัง เต็มแล้วก็ไง
กูก็ยังไม่ได้รับก็ยังไม่ได้แอดแค่นั้นเลย
ไอโดมโคตรตะเลือเผื่อแอดโดมเสร็จเลย
มา
โอ้
มาแล้วน้องชายพี่รออยู่
ไหนอะ ไอแท็กซี่
เนี่ยเหรอ จะเทสมือซ้ายน้องสลุดต้องไปฝึกมาอีกนะครับ
กูว่ามีอะไรแปลกๆกูว่ามีอะไรแปลกๆกูว่ามีอะไรแปลก
แดงล้วนแดงล้วน
ๆมันมันไม่ได้เท่หรอกเว้ยสะบัดเมาส์แล้วยิงมั่วๆมันไม่ได้เท่หรอกเว้ย
โอ้ยไม่มีปัญญายิงก็เงียบครับ
ตีมอยู่วะเนี่ย
ตีมอยู่ครับ
ดีมอยู่นี่ไง
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
เป็นไปได้เหี้ยสเต็ปยิงพร้อมนั่ง
ทำไมอะครับ
เฮ้ย
นั่งนั่ง
คิวไอ้นะหี
ยิงพร้อมนั่งเหี้ยอะไรยิงก่อนนั่งครับแต่เป็นนั่งเซียววิครับไอ้น้องมึงโง่
พี่พี่อ่านพี่อ่านพี่อ่าน กูอ่านในจีเนียสอะมันพิมพ์
มาแล้ว
เออแล้วคิวมันคือใครวะ
เฮ้ยสลุดสลุดเอาหน่อยสลุด
เ
เฮ้ย
ออ
ไม่ธรรมดาอ๋อ
สองเมตรหรือเปล่า เวอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียกูตายเลยเฮียแม่งมัวแต่สะบัดเมา
โง่ไงไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยใครพูดวะ
อะไรวะ
มึงอะไรอีมิก
คิวมึงพูดเหรอ
ตอแหลนะอีนิด
เฮ้ยพี่
ไม่ได้
น้องเฮ้ย
น้องอะไรครับ
สัตว์ เขาอุตส่าห์จะลืมลืมชื่อแมวอยู่แล้วเคียนี่ก็พูดมา
วู้ฮู้ เฮ้ยมันคมว่ะเมื่อกี้มันพี่ตายเซียววิเลยว่ะเอาว่ะเอาว่ะมันเอามาแล้วว่ะ
เมื่อกี้สัตว์รถเวอร์จริง
เม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวเลย
เอ้าอะไรของมันวะ
แต่แต่มุมมองคนดูกูได้ยินสองนัดแล้วเว้ย
ไอโดอะไรของวะ
เอาเม็ดเดียวเม็ดเดียว
เคยเห็นหน้าดุหน้าหน้าปกไอโดมปะตะเลืออะ
เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดิเฮียยังไม่ตั้งไอวอลเลยยิงกูแล้วเอาแล้วหาเกียนกูแล้ว
เนี่ยไอโดมเค้กเนี่ย
ไอ้เหี้ยการ์ตูนเชียวหัว
อุ้ยหัวสองไม่ตาย
พี่ว่าไอโดมเค้ก
อุ้ยหัวหนึ่งอีกไม่ตายอะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ damage ไม่ไม่ลดเลยนะพี่เลือดไม่ลดเลยเออ
ใช่หรอ ของพี่มันเข้าอ่ะ หัวสองหัวหนึ่ง
พี่ว่าเอา
ตอนแรกหัวสอง
อ่า
กูว่ะ <laughs> ไอโดมมาพี่มาพี่ว่าเอากู
อะไรวะ เฮ้ยเชี่ยไอวอลติด
แต่พี่มา
ไปครับอุ้ยเชี่ยเอ้ยไอวอลติดมึงจะชวนคุยหาโคตรแม่มึงเหรอกูโดนสองหัวแล้ว
เอ้า เวอร์
เฮียไอวอลไม่ติด เอาวะเอาว่าว่ามือซ้ายคนนี้มันเอาวะ
ตาลุดมันเวอร์จริง
เอ้ยยังไม่ได้เป็นนี่หว่าลืมลืม
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอโดมไม่ไฟด้วยว่ะ
เฮ้ยมึงเงียบปากดิมีไฟแม่มึงเป็นเฮียอะไรหลงสนะไฟปากมันหน่อยควายยาอ่อน
โอ้โหเกินไป
เป็นเฮียอะไรเห็นไฟที่ปากมันแล้วกั่งเหรอ เฮียพูดอยู่ได้
เฮ้ยทำชักเกินไปแล้ว
อุ้ย
เอาว่าเอาว่าตามหัวมาแล้วว่ะ
อุ้ยสมบัติ
ตึงว่ะตึงว่ะ
แล้วมึงเติมซองควงยังพี่วะ
ยังยังกะกะเราแบบว่าให้มีกิจกรรมแบบเติมครบหนึ่งพันเพชรได้ของเงี้ย เฮ้ยมึงจะยิงก่อนเพื่ออะไรวะไอเด็กเฮียนี่เกรียนเดี๋ยวกูไม่ให้เซตแล้ว
โอ้ย
ไอ้สัตว์
สัส
เป็นหลักสมภาพยาบา
ไอวอลไม่ติดอีกแล้วเอ้ย
รักญาติโยมขนาด
เฮ้ย
ครับ
ไอเฮียมันตามหัวกูสามแล้ว
เวอร์
อันไหนอะ
เวอร์ อีสุดแม่งเวอร์จนว่าแม่งโฟก
เวอร์ สารถมึงเวอร์ไอ้เหี้ยพี่วาแม่งมั่ว
ฮะโอ้โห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  โอ้โหกูฟุกมันเวอร์
ไม่ไม่ผมพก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 
เอ๊ะพี่สุดแม่งเวอร์
อ่าเปิดไมค์แล้วว่าเยสสกอร์เท้ามันเปิดไมค์แล้วว่า
เวอร์จริงเวอร์จริง
เว้
เหรอเหรอตามหาไข่ซ้ายครับตามหาไข่ซ้าย
ไอ้วาฟุก
อะไรครับ
ไข่ซ้ายพ่อ
มึงไปลืม
อุ้ย
โอ้โห
ไว้ที่กะหรี่คนไหนละ
โทษครับพี่
กูไม่อยากเห็นว่าแพ้กูไม่อยากกูยังไม่อยากเห็นโทษที
อีเวน
ตามหาไข่ซ้ายไข่ขวาไอ้สัตว์
คิวคิวอะไรวะคิวหัวเกนเตอร์อะไรของมึงวะ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
อย่าปัญญาเออครับ
ปัญญาเออว่ะ
เฮ้ยเกินเกิน
มาน้องชายอีกสามหัวสู้ๆ เฮ้ย
เฮ้ย
แม่
ที่ว่ามึงอะไปไปว่าน้องบีมกูไอ้สัตว์
ดี ทีมที่อะไรกัน
น้องบีมกูไม่เคยมาเข้าดิสเลย
มึงเงียบปากดิมึงอย่ามาชวนกูคุยดิเพื่อน
อะไรวะ
มึงเอาคุยอะไรวะ
อายุมึงก็ไม่ได้ไล่เลี่ยอะไรกันมากเอาเอาเลยด่ากันได้ตามสบาย
ใช่ใช่
อะไรมึงจะมาว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอออย่าอย่าให้มันได้ใจสลุดอย่าให้
พี่วา
ไอ้เหี้ยนี่ฟุกไอ้เหี้ยนี่ฟุก
มันได้ใจ
ฟุกกูหรอฟุกกูหรอฟุก
อย่าให้มันได้ใจสลุดอย่าให้มันได้ใจ
พี่บังพี่บังค่าตั้งห้อง
จะสรุปยิงหัวพี่วานแล้วเว้ยแต่แม่งไม่ไม่นั้น
พี่ว่าแม่งฟุกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออกูฟุกเองอ่ะกูฟุกเองอ่ะไอ้เหี้ยแดงเตอร์กูฟุกเองอ่ะกูขอโทษละกันเหี้ย
พี่บังห้องพี่อะ
โคตรฟุกเลยโคตรฟุกเลยสะบัดไปก็โดนละ
ผมก็หาว่าฟุกเบื่อว่ะ
แต่แต่สารุตมึงเวอร์จริง
<laughs> จ้าไอ้เหี้ย มึงก็หาเชียร์ฝั่งตรงข้ามไงเพราะมึงยิงเขาไม่ได้เมื่อวานมึงก็ศูนย์สิบเอ็ดไงสมสมเพศ
อะไรครับเมื่อวานเมื่อวานผิดพลาดทางการตั้งค่าครับ
ใช่หรอเหรอแล้วแล้ววันแล้ววันที่เสียสามร้อยวอลอะอันนั้นผิดพลาดจริงปะ
ใช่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  อันนั้น อันนั้นอันนั้นก็ผิดพลาดครับอันนั้นกูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหผิดพลาดเก่งนะเรา
ไม่มิก
ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย
มึงควรเตรียมตัวมันตั้งแต่แรกมันคือข้ออ้างของคนที่เล่นไม่ได้
เฮ้ยเฮียไม่ ไม่ตายได้ไงวะ
เงียบเงียบเงียบปากก่อนไอ้สัตว์
พี่บังแพ้ผม
เฮ้ย ไอ้วอล
<laughs> โทษทีสกอร์คำคอจะแพ้ก็แพ้ไป
<laughs>
ว่าเฮ้ย
ขอแค่แป๊บ
การพูดนะคิวเอ้ย
แต่ถามพี่วาพี่วาเชื่อใครระหว่างผมกับพี่บัง
เรื่องกูเนี่ยนะ
เชื่อบังดีกว่ามึงอากาก
โห
เดี๋ยว
เกรียนด้วย
แพ้แพ้ผมเหรอหลอง
<laughs> มึงแพ้กูไม่ใช่หรอ ฮะ
แพ้กูคิวเอ้ย
สวัสดีครับทุกคน
บางนะบอกเย็นนี้มึงจะสร้างไงเนี่ย
กูสร้างกับมึงไปแล้วไงตอนเย็นนะที่มึงมาแล้วมึงก็แพ้ไปเจ็ดเจ็ดสองอ่ะ
ไอ้เย็ดแน่ไอ้เย็ดแม่มึงบอกมึงจะสร้างไอ้นี่วอลแคนไอ้ควาย
ไหนพี่จะแก้มือไหมอะ เมื่อไหร่จะสร้างอ่ะ ไหนไหนจะแก้มืออะ
แล้วก็เสือกมาสร้างเฉย
ไม่มีบัตรแล้วเว้ยไม่มีบัตรแล้วเว้ย
โอ้ยเฮียนัวเนียสัตว์เลยวะ
เออดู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 มาทำตัวด้วย
โอ้ยเชี่ยกูตั้งไอวอลไม่ออกแล้ว เฮียน้องนี่
พี่วา
อะไร
ไหนจะแก้มือไม่ใช่เหรอจะแก้มือผมไม่ใช่เหรอสร้างเลย
ไม่สร้างรถรถตัวขยะรถตัวมาเล่นกับขยะเหรอครับแพ้กูยังจะมาพูดมาก
เฮ้ยเด็ก ไม่มีค่าพอยต์หนึ่งหนึ่งว่ะ
เออเฮีย เสียดายเฮียเสียดายแบบปุ่มกูที่แบ้บกดเยอะๆแล้วแบบปุ่มมันเลือนอะ
โอ โห
ว่าเฮ้ย
น้องคิวกูเจ็บโคตร
ไรคิวนั่นมันคือใครวะ
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยกดยิงไม่ออก
ใครคือคิว
นั่นน่ะสิ
มันคือน้องชาย ผมเอง
น้องแฟง
อ๋อ ของไอ้แฟรงค์
น้องชาย
เฮ้ยไอ
เออ
แฟรงค์
วอลติด
เหมือนพี่มันเลย
ไอเชี่ยมันตึงว่ะ
โอ้
ตึงนะตึงนะ กูชาร์จเลยแล้วกัน
โอ้โทรศัพท์กูเออเฮียอะไรวะค้าง
เกือบ
เฮ้ย
อืม
เวอร์
อ่าหลุดคำว่าเวอร์แล้วนะไม่ฟุกแล้วนะ
ยอมรับจริงยอมรับจริงยอมรับ
เวอร์
ยอมรับจริงยอมรับยอมรับ
เนี่ยก็คิดดูดิครับ
เฮ้ยเวอร์ว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเวอร์เลยมึงดู
ศัตรูยังแบบต้องยอมรับในฝีมือกูอะครับ
เฮ้ยมึงดูมึงดูสารสูตรแม่ง
ก็มึงมันบ้ายอไอ้เหี้ย
อ้าวโห
โคตรเวอร์เลยแม่งไม่น่าไม่น่าไปอ่อนให้พี่วาเลยเฮีย
คิวหัวเกียน
กิ่งหมดแล้ววะ
เออ
เก่งไม่ได้หรอกพี่ว่าเก่งจริง
เอาเอาหน่อยน้องชายอีกสามหัวเองนิดเดียวนิดเดียวอึบอึบอึบ โอ้ยไข่ขี้ไข่ขี้
เฮ้ยใครราดน้ำเหี้ยใคร
แม่ง
เฮีย
ไอ้
คนเขาแม่งกำลังตึงๆแม่งมาขี้เฮียนี่ขี้สบายใจเฉิบ
ไอ้เหี้ยแปง ไอ้เหี้ยแปงแน่ ไอ้เหี้ยแปงแน่
ยัดแม่
ไอ้เหี้ยแปงแน่ๆเลย
แม่งคนเขาก็เล่นเล่นตึงๆแบบโชว์ skill กันแอกแอกไอ้เฮียนี่มาขี้ราดน้ำปับปับ
พี่ชายมึงอะคิวพี่ชายมึงอะ
แม่ง วายอย่าไปหานับถือนะพี่แบบเนี้ย
แต่พี่ชายมึงก็เคยขี้ลงในสเปซลงในดิสด้วยเสียงอ่อยไอ้เหี้ย จำได้ป่ะบัง ฮะ คิว
เฮ้ย
ตอนนี้กูแดกผัดไทยอยู่
ที่ ที่แฝงมันส่งรูปอะ <laughs> ในดิสอะไอ้เหี้ยเรื่องอ่อยเลย
ไอ้
กูกำลังแดกผัดไทยอร่อย
ดำๆหน่อยนึง
อุ้ยเชี่ยไอ้วะพี่ เอาเกือบหัวแล้ว
แฝงมันก็จังไร
พี่มิกหนึ่งหนึ่งกับผมป่ะ
ฮะ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งพี่ดูพี่ว่า
โอ้เฮียกูไม่ได้กดตั้งตั้ง
อยากจะชวนพี่บังไปดู
เฮ้ยหัวไม่แตกวะ
เฮ้ย
พี่มิกหนึ่งหนึ่งกับ
อุ้ย เหลือเหลือแปดแปด
เหลือแปดเหรอ
เหลือแปดแปด
อีนิดมึงจะหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
เฮ้ยเอาใครพูดอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์มึงเล่นของของใหญ่เขามากแล้ว
เฮ้ยแตก
สวย
เก๋ไอเด็กนี้มันตึงว่ะ
ฮัลโหล
ธรรมดาว่ะมันไม่ธรรมดาว่ะ
ผ่านมือซ้ายแล้วพี่
เขาไม่ได้ตึงหรอกพี่พี่อากาศเองพี่
อุ้ย
โอ้โ
ต้องหยอก
โอ้โห
ห
อุ้ย
มึงมีปัญญาเล่นก่อนเถอะน้องไอ้เหี้ย
เขาคิดถึง
สว่าสว่าอยากพูดกูละงงว่ะ
เขาเพิ่งตื่น
เอ้าแอนหวัดดี
สวัสดีมิก
สวัสดีครับที่รัก
เฮ้ย
เอ้ยไอสัตว์หาเรื่องเล้าฉานให้กูอีกแล้ว เออทำไมคนในดิสมันเยอะจังวะ
คนเขามาดูความโหดของพี่อะครับน้องแอน
เข้ามาดูมึงมึงตายง่าย
โอ้โหอะไรน้องแอนจะเอาด้วยปะล่ะน้องแอนจะเอาด้วยปะล่ะมาดิกูเก่งกับหญิงด้วย
ไม่
ตั้งห้องเลย
กูเก่งกับหญิงด้วย
เดี๋ยวมึงก็กัดกันอีกอะ
กูเก่งกับหญิงด้วย
ดูดิกูเป็นคนดีอะแต่เขาอะชอบกัดรังแกกู
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกคุณแอนเองครับ
แอนต้องสร้างห้องแล้วแหละ
เดี๋ยวผมแบกคุณแอนแอนเอง
โอ้โหไม่ใช่ตายกับกูนะบิ๊ก
ไม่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 มีทางครับเมื่อวานก็แค่สิบศูนย์
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย ว่ามีอะไรแปลกๆว่ามีอะไรแปลก
เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่ามันจะได้มันจะได้มันจะได้ยศมือซ้ายแล้วว่าเฮ้ยเอ้ยมันตึงนะสลุดมันตึงนะ
แอนคิดถึงจังเลย
พี่สุรุเท่ากับโนวันครับพี่สุรุโนวัน
โอ้โห
ใช่ครับ
มาเลยมา ผมผม
อะไรวะเก่งที่สุดในแคนละเก่งกว่าไอ้เกย์
ขอเทส ผมขอเทส
โอ้โห
คืออะไรวะทำไมมือซ้ายเก่งกว่าเจ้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 า
โอ้โหดูพูดดูพูดเก่งกว่าเฮียอะไรนะครับสกอร์เท่าครับน้องมึงเออเปล่ามึง
ขอดือ
อะไรอะไรมือซ้ายล้างขี้อ่ะ
มีปัญญายิงกระเป๋าแบบเนี้ยเก่ง
แอนเล่นเกมกันไหมคะ
มือขวาล้างชักว่าว
คอขาด
ฮะ
มาครับ
เล่นเกมกันเถอะ
เจ็ดห้าสรุปเจ็ด
เฮ้ยกูถ้ากูแพ้อีกทีนี่กูกูเสียยศมือซ้ายแล้วเหรอเนี่ย ว้ามือซ้ายล้างตูดก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ู
นั่นไอ้ลิมึงจะสมัครมือขวาชักว่าวพี่อะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
โห
ไม่เอากู
มือซ้ายมือซ้ายล้างตูดมือ
กูยังไม่อยากเห็น
เหม็นแม่มดีหอมเถอะ
มือขวาเปียกน้ำเบ้า
เว้ย
เฮ้ยไม่ตายวะ แม่
กูกูยังไม่อยาก
ง
เลือดเหลือ
ดำอ่ะ
นี่ไงมือซ้ายเหรอมึงงึ่งมา
เฮ้ย
ให้หมดดิสเลย
หนึ่งหนึ่งใครตานี้จบได้ถ้ามึงชนะมึงก็ได้มือซ้ายถ้ามึงแพ้มึงก็อดมาดิ
ดิสเลย
มือซ้ายล้างตูดมือขวาเปียกน้ำ
มาดิ มาดิมาดิวะ แม่งตึงว่ะเฮีย
เย็ดเย็ดเย็ดมือซ้ายล้างตูดมือขวาเปียกน้ำเบ้า
มาดิวะ มาดิวะสลุดมึงมาดิวะ
พี่ว้าผมขอเป็นมือหน้า
มา
มา
ได้มา
มาดิวะสลุด
มา
มือหน้าบวชพักมาอยากอยากเป็นมือหน้า
มือขวาต่อยว่าวนะครับพี่เหี้ยเกมหน้า
มาวัดกันไปเลยสลุดวัดกันไปเลย
พี่ว้ามีมือมีมือ
เราเชียร์สลุดค่ะ
อ้าวโห
พี่ซารุสู้ๆค่ะ
พี่ว้ามีเทสมือ
โอ้
สลุดสู้ๆนะคะ
หน้าไหม
โอ้โห
พี่ธันวา
ครับ
ตายแน่เกมนี้ไอ้เหี้ย
เอาโหนึกว่าชัวเชียร์กูเวนแช่งกูสัตว์
พี่ว้าผมอยากเป็นมือหน้าพี่อ่ะสำรวจถ้ำ
มือหน้ามือหน้าแม่มึงกับแม่มึงก็เปล่าหมามึงมีมือมีมือนงมือหน้าตายตายสลุดมึงไม่มีเบิร์นได้มือซ้ายจากกู
พี่วะ พี่วะผมจะ
เม็ดเดียวพอ
เย้
เป็นตุ๊กตาพี่วะ
กูว่ากูว่ามีอะไรแปลกๆกูว่ามีอะไรแปลก
ดู ดู จับตาดูกูเออ กูเลียปืนโชว์เลย
ๆเฮ้ย